พบกับสสค.ลพบุรี special News สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี รับการตรวจราชการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 รอบที่ 2 2565 จากผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายสมชายเอื้อจารุพร วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2565 เวลา 9 นาฬิกา นางนนทลีวงเขี้ยม สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี พร้อมเจ้าหน้าที่ รับการตรวจราชการประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2565 รอบที่ 2 2565 จากผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นายสมชายเอื้อจารุพร โดยได้ติดตามการดำเนินงานตามนโยบายกระทรวง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ตามแผนงาน โครงการ รอบ 6 เดือน 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 รวมทั้งรับฟังปัญหาอุปสรรค และให้ข้อเสนอแนะในการดำเนินงาน ณ ห้องประชุมกองร้อยบังคับการและบริการ กองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดลพบุรี ช่วงบ่ายได้ตรวจเยี่ยมบริษัทผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อสุขภาพ จำกัด ที่ตั้ง 219 หมู่ 8 ถนนสระบุรีหล่มสัก ตำบลห้วยหิน อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ประกอบกิจการอาหารแปรรูป จำนวนลูกจ้าง 976 คน เพื่อให้คำแนะนำนายจ้างและลูกจ้าง เกี่ยวกับการย้ายสถานประกอบกิจการ ให้รับทราบขั้นตอนกระบวนการทางกฎหมาย พร้อมทั้งได้ตอบข้อซักถาม และข้อสงสัยของฝ่ายบริหาร และตัวแทนลูกจ้าง ทุกรายการผลิต ซึ่งขณะนี้ขั้นตอนอยู่ระหว่างการสำรวจความประสงค์ของลูกจ้าง ว่าจะย้ายตามหรือไม่ โดยบริษัทจะเริ่มทยอยย้ายลูกจ้าง และคาดว่าจะย้ายไปทั้งหมดทุกรายการผลิต ในเดือนกรกฎาคม 2565 สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี จะติดตามความเคลื่อนไหว และคอยให้คำแนะนำปรึกษา นายจ้าง ลูกจ้าง จนกว่าการย้ายจะเสร็จสิ้น คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผลประชาชนพึงพอใจ